เคล็ดลับผิวหอม ผิวสุขภาพดีและผิวเนียนนุ่มน่าหลงใหลได้แบบนี้ กับตัวนี้เลยค่ะ Klar Body Lotion นะคะ เป็นโลชั่นน้ำหอมที่แพนนี่จะบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆ หอมจนอยากจะให้แบบเพื่อนๆได้มาสัมผัสได้กลิ่นได้กลิ่นกันเลยค่ะ เดี๋ยวแพนนี่จะให้ดูเลยนะคะว่าโลชั่นของเขานะคะ เป็นโลชั่นที่แบบ เนื้อบางเบามากเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ทาง่ายมากซึมกับผิวเร็วขึ้น คือทาแค่นิดเดียวนะคะ ก็สามารถทาได้ทั่วเลยค่ะ นี่นะ คือจะบอกว่ากลิ่นคือเลิศมากกลิ่นหอมมากนะคะ ด้วยส่วนผสมของเขานะคะ มีทั้ง Alpha Arbutin นะคะ มอยซ์เจอไรเซอร์นะคะ วิตามิน B C E นะคะเนี่ยค่ะที่ช่วยบำรุงผิวของเรานะคะ ให้มีความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วผิวสุขภาพดีได้แบบนี้แล้วก็น่าสัมผัสค่ะและที่สำคัญแบบคือจะบอกเลยว่าเป็นโลชั่นน้ำหอมที่กลิ่นน่าหลงใหลและหอมแบบ คนรู้ใจต้องมาถามเลยค่ะว่าทาอะไรคะทำไมถึงมีผิวกายที่หอมมากๆ แถมหอมตลอดทั้งวันด้วย นี่เลยค่ะที่แพนนี่จะบอกเลยค่ะกับโลชั่นน้ำหอมนะคะ Body Lotion KLAR ค่ะ และที่สำคัญตอนนี้เขามีโปรโมชั่นนะคะ จากราคาปกติของเขานะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้เหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ และที่สำคัญนะคะ ซื้อ สอง ในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทุกออเดอร์นะคะ แถมฟรีเซรั่ม whitening คูณสิบทำให้ผิวขาวสุขภาพดีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ นี่เลยค่ะที่ทำให้แพนดี้มีความมั่นใจกล้าไปไหนออกมาไหนด้วยผิวที่หอมสดใสด้วย body lotion KLAR ค่ะ โลชั่นน้ำหอมที่หอมหอมมาสัมผัสกันนะคะ